สวัสดีค่ะ ก็คือเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากคือเราอ่ะเป็นคนอยากทำอะไรหลาย ๆ แนวมาก ๆ แล้วก็มาเจอนิยายเรื่องนี้ ซึ่งมันเป็น 7 คู่ 7 สไตล์ในการเล่าเรื่องเลย แล้วเราก็มีความฝันว่า เฮ้ยเราอยากแบบอยู่ท่ามกลางเด็กผู้ชายที่หน้าตาดีที่เยอะที่สุด และถ้าเกิดสมมุติว่าทั้ง 15 คนเนี้ยดังพร้อมกันมันจะกลายเป็นจักรวาลใหม่ในวงการวายอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าอ่ะต้องได้แล้วแหละ Y Destiny ต้องมาแล้วค่ะ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะฝากปั่นฝากทุกอย่างเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ วันจันทร์
วันจันทร์ฮะ
วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์โยกไป
ครับผม ครับ
ครับผม
นะครับ รับบทเป็นมันครับผมเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ครับ ซึ่งก็จะมี character แบบว่าเป็นคนใสๆอ่อนต่อโลก แล้วก็มีความเชื่อมั่นในรักแท้อย่างเงี้ยครับผม
คู่คุณอ่ะ
คู่อยู่นี่ครับ
นี่ครับผม
แนะนำตัวครับ
ชื่อกังครับผมรับบทเป็นทีมครับ
ครับผมต่อวันอังคาร
ไม่
ไม่ใช่ครับ จะเป็นแค่ตัวผมที่เป็นเกิดวันจันทร์ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นคู่มา วันอังคารครับ
ไปคนละโยชน์เลย
อ่า
โอเค เราต้องพูดอะไรบ้างนะ
คู่คุณอ่ะ
พูดอยู่นี่ครับ
เต้เอาไว้เต้
ได้รับ
พอละ
อ่ะโอเค
โอเค
เป็นยังไงบ้างคะคุณ
เป็นยังไงบ้างสบายดีครับ
โอเคค่ะ
เมื่อยไหมพี่ดุล
อ๋อ ก็ ครับผมส่วนตัววันอังคารนะครับ ตัวของผมจะชื่อทิวครับผม แล้วก็ character ทิวเนี่ยจะเป็นนักมวยอยู่มหาลัยปี 2 ครับผมอยู่คณะเกษตร
ส่วนผมเป็นเอกครับ ส่วน character ตัวเอกก็จะคล้ายๆกับทิวครับ ก็คือแบบไม่ยอมใครแล้วก็แบบใจร้อน แล้วก็มาสมัครชมรมมวยครับ
คือทั้งสองคนนี้จะเป็นคนที่ชอบเอาชนะกันทั้งคู่
ใช่ครับผม
คู่นี้ให้เดากันเองนะว่าใครเมะใครเคะนะคะ ให้เดากันเอง วันพุธ
วันพุธครับผมมันสลับซ้ายขวาซ้ายขวาพอดีเลย
เราต้องพูดอย่างนี้เหรอ
อ่ะถืออะไรเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวถือให้
ช่วย
ได้มาได้มา
อ่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โทรุนะครับ รับบทเป็นพุทธครับ วันพุธก็มี character ที่แบบว่าเจ้าชู้ฮะ เจ้าชู้แล้วก็แบบว่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นติวเตอร์รับสอนภาษาอังกฤษด้วยครับ
ก็สวัสดีครับผมเฟิร์นนะครับ รับบทเป็นแก่งครับ เป็นเด็กสถาปัตย์ปี 2 ครับ เป็นคนเจ้าชู้ เจ้าเล่ห์ปากไม่ตรงกับใจครับ ชอบมีอะไรกับพุทธบ่อย
ก็ไม่บอกเขาทำไมแกง
character ในเรื่องหรือชีวิตจริง
ๆ character ครับ
ตกใจ
บอกทำไม
วันพฤหัสโอเคอยู่นี่ค่ะคุณยุ่น คุณยุ่นขึ้นมา
ได้ได้เดี๋ยวเล่น
เอาวันพฤหัส
มันม้วนนะแป๊บนึง
มันม้วน
วันพฤหัสเป็นยังไงบ้างคะคุณ
ครับ
อันนี้ ครับ ชื่อทีครับผมรับบทเป็นเติร์ดนะครับวันพฤหัสก็เติร์ดเป็นนักศึกษานิเทศครับผมก็เป็นคนสดใสร่าเริงแล้วก็เวลาทำอะไรก็จะจริงจัง แล้วก็พูดเลยว่าวันพฤหัสเนี่ยจะพิเศษตรงที่เป็นความรักระหว่างคนกับวิญญาณ แต่ว่าต้องลุ้นกันว่าต้องลุ้น
อย่างนี้เรียกว่า spoil ค่ะ
อ๋อขอโทษครับ
ไม่ต้องลุ้น
ก็ต้อง อยากให้เอาใจช่วยว่าเราจะรักกันได้ยังไงเนาะเดี๋ยว
ก็
ฟังคู่ของผมได้เลย
ครับ สวัสดีครับ ผมอูครับ รับบทเป็นผีเป่าครับผม เป็นผีฮะ เป็นผีที่น่ารักครับ <laughs> เป็นผีที่หล่อ น่ารักมึนใสๆ ครับ แค่นี้ครับ <laughs> ครับผม
วันศุกร์
ย่า
เอาพี่เบิร์ด
มานี่ก่อนนะพี่เบิร์ด โอเค
ครับผม ครับ
ฝากชื่อถึง
พวกเราจะเรียกว่าคู่ก็ไม่ได้เพราะเรามากัน3คนครับ
คุณถือ จิกกบาลกับ
ต้องหันออกไหม ครับผมชื่อเลครับผมทะเลรับบทเป็นมาสุขครับตัวแทนคนเกิดวันศุกร์ครับผมก็มาสุขจะเป็นเด็กวิศวะปี2ครับที่มีปมเรื่องความรักแล้วก็ จะมาข้องเกี่ยวกับ2คนนี้ยังไง
ก็รอดู
ครับผม
ของผมรับบทเป็นเฮียเจียนะครับเป็นรุ่นพี่ของมาสุขในมหาลัยแล้วก็เปิดร้านดอกไม้ในมหาลัยด้วยครับแล้วก็ มาสุขเนี่ยเป็นพนักงานในร้านของผมแล้วก็ รอดูแล้วกันครับว่า จะยังไงต่อ
ลุ้นตอนพูดยังลุ้นเองเลย
สวัสดีครับเพิร์ดนะครับรับบทเป็นทีนะครับพีจะเป็นผู้ไม่ใช่พีทีจะเป็นผู้ชายที่น่ารัก ใจดีอบอุ่นและก็แสนดีนะครับแล้วก็จะมีประวัติกับมาสุขนิดหน่อยนะครับ ครับ
คนนี้ผมไม่ดี
เสาครับ
spoil หมดเลย
วันเสาร์ค่ะวันเสาร์ ไม่เหมือนคู่คุณหรอก
ไม่เหมือนผมเลย spoil
ยุ่นไปทำอะไรตรงนั้น
โอเคครับ
ครับผม ครับผม จ๊าบครับรับบทเป็นตัวแทนของวันเสาร์ชื่อแซดครับในเรื่อง ก็ ตัวละครของแซดก็เป็นเด็กแก่แดดนิดนึงครับอยากโตมีเพื่อนรักอยู่คนเดียวแต่ว่าเราไม่ค่อยสนใจเขา
ครับเศร้าเลยครับ <laughs> ก็คือผมนะครับชื่อต้นครับรับบทเป็นโชคครับผมก็คือจะมีเพื่อนสนิทแค่คนเดียวก็คือแซดครับแล้วก็เราจะคอยเป็นห่วงเพื่อนมากแบบ ดูแล take care เพื่อนแล้วก็วันหนึ่งเราโดนเพื่อนหักหลังครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันครับ
เรื่องนี้มีเรื่องทะลุมิติด้วยนะครับ
ใช่ spoil
อันนี้ก็คือเรื่องหมดเลย โอเคค่ะ พี่ยุ่นฝากถึง
เดี๋ยววันอาทิตย์
วันอาทิตย์
คุณซัน
ครับผม ผู้กำกับช่วยถือหน่อยครับ
อ๋อได้ค่ะ
ครับผมแม็กนะครับรับบทเป็นซันฮะ
ครับผมนัดรับบทเป็นเหนือครับ
ครับผมก็จริงๆแล้ววันอาทิตย์นะครับผมเป็นคู่ที่
ร้อนแรง
ร้อนแรงแซงทางทุกโค้งครับก็จะบอกว่าผมเป็นติวเตอร์นะครับผมเป็นคน character เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมาก นิสัยดีมากหน้าตาดีมาก ครับผม เหมือนผม เหมือนตัวจริงมากๆครับผม เหนือ
ครับผมเหนือก็เป็นคนที่มีนิสัยรวยนะครับผม ก็
นิสัยรวยหนึ่ง
เด็กโลจิสติกคนหนึ่งที่ต้องการติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษมาเพื่อติวเพื่อที่เราจะได้สอบผ่านการสัมภาษณ์คัดงาน
โอเคทั้งเรื่องแล้วครับ ทั้งเรื่องแล้วครับ
ครับผมก็ให้กำลังใจเหนือด้วยนะครับ
ฝากพี่ๆด้วยนะคะอย่าตัดออกหมดนะคะ
ครับผมฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ฝากเนาะ จริงๆต้องฝากเรื่อง Y Destiny ด้วยนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจกันทำงานมากๆจริงๆแล้วเวิร์กช็อปกันมาหลายเดือนมากๆแล้วก็น้องๆแต่ละคนที่มาร่วมงานกับเรื่องนี้ค่ะค่อนข้างได้เปลี่ยน character ได้ทำอะไรที่เขาไม่เคยทำมาก่อนแล้วเรารู้สึกว่า มันมีหลายแนวมากๆสำหรับซีรีส์วายเรื่องนี้อะค่ะเราเชื่อว่ามันจะไม่เหมือนซีรีส์วายเรื่องอื่นๆน่าเข้ามาดูเรื่องนี้น่าจะได้หลายๆอรรถรสอะไรเงี้ยแล้วก็เจอเด็กๆสดใสน่ารัก อยากรู้ใช่ไหมคะว่า on เมื่อไหร่ on มีนาคมนี้ค่ะเอ้ยปีหน้ามีนาปีหน้านะคะปีหน้ามีนาทาง AIS Play นะคะแล้วก็ตอนนี้ทาง UNEXT ด้วยเหมือนกันค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะคุณ
ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ